สวัสดีครับผมครูไก่นะครับวันนี้ผมจะมาสอนกระโดดเชือกท่า Heel-Toe-Heel แบบนี้ สำหรับท่านี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่เล่นค่อนข้างสนุกมากๆนะครับคนไหนที่ยังไม่เคยกระโดดท่านี้ก็สามารถฝึกตามคลิปนี้ได้เลยนะครับลักษณะท่านี้นะครับถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือส้นเท้าแตะปลายเท้าแตะและส้นเท้าแตะแล้วก็สลับนั่นเองนะครับ step ที่1เลยนะครับสำหรับการฝึกท่านี้ก็คือ การฝึกให้กล้ามเนื้อเท้าเราเนี่ยชินหรือว่าลักษณะการกระโดดของเราเนี่ยชินเพื่อให้เท้าเรามันผ่อนคลายพร้อมที่จะฝึกท่านี้เริ่มจากการวางเท้าไปด้านหน้ากระโดดแบบนี้ แล้วปลายเท้าแตะ และกระโดดอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็กลับ แบบนี้ทำสลับได้เลยนะครับกระโดดแตะกระโดดกลับกระโดดแตะกระโดดกลับกระโดดแตะกระโดดกลับ step ที่1เนี่ยง่ายมากๆนะครับเพราะว่ามันทำช้ามันยังไม่มีการกระโดดจริงมาเริ่ม step ที่2นะครับก็คือการฝึกกระโดดไปด้วยนั่นเองนะครับทำทีละข้างนะครับทำทีละข้างเดี๋ยวผมจะทำเป็นแนวทะแยงแบบนี้เนาะผมจะเล่นข้างขวาก่อนละกันนะครับก็คือจะกระโดดแตะกระโดดแล้วก็กลับมา basic คือแบบนี้ สมมุติว่าเราพร้อมแล้วแล้วเราก็กระโดดแตะกระโดดแล้วก็กลับแล้วก็กลับมา basic กระโดดแตะกระโดดแล้วก็กลับมา basic กระโดดแตะกระโดดแล้วก็กลับมาสมมุติว่าเราทำฝั่งนี้ครบ3รอบ5รอบแล้วแล้วเราก็ลองฝึกอีกข้างหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่งก็เป็นแบบนี้ ก็จะเป็น basic กระโดดแตะกระโดดแล้วกลับ กระโดดแตะกระโดดแล้วกลับ1 2 3กระโดดแตะกระโดดกลับ เห็นไหมครับไม่ยาก มันจะยากตรงที่ว่าตอนที่เรามีเชือกนั่นเองเพราะว่ามันจะเกร็งไหนมือก็จะหมุนไหนเท้าก็จะเล่นท่านะครับพอเราได้แบบเมื่อกี้แล้วเราทำทีละข้างใช่ไหมครับดังนั้นเราลองทำสลับกันนะครับแล้วก็กลับมา basic เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะ ทะแยงฝั่งนี้ละกันนะครับก็จะเป็นกระโดด basic ไปก่อนแล้วเราก็เล่นข้างขวาก่อนหรือข้างซ้ายก่อนก็ได้นะครับก็คือแบบนี้กระโดดแตะกระโดดแล้วกลับกระโดดแตะกระโดดแล้วกลับ basic นะครับกระโดดแตะกระโดดแล้วกลับ กระโดดแตะกระโดดแล้วกลับ กระโดดแตะกระโดดกลับกระโดดแตะกระโดดกลับฮึบ ฮึบ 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 step ที่2เนี่ยพอเราเริ่มชินแล้วเนี่ยร่างกายเราเริ่มจดจำกับท่านี้แล้วดังนั้นมาถึง step ที่3นะครับก็คือการฝึกหมุนเชือกมือเดียวกับท่านี้นะครับ หรือว่า heel toe heel นั่นเองนะครับก็คือส้นเท้าแตะปลายเท้าแตะแล้วก็ส้นเท้าแตะเนาะพูดภาษาอังกฤษยากจังเลย เนาะก็คือตรงตัวนะครับ การฝึกหมุนเชือกมือเดียวเนี่ยเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์กันระหว่างเท้าที่เราเล่นท่ากับมือที่ยังหมุนเชือกอยู่นะครับเราก็เริ่มจากการ ผมแนะนำให้เป็นจับเวลาดีกว่าเพราะว่าเราต้องโฟกัสเนาะดังนั้นเราจะไม่ได้นับรอบเนาะอาจจะเป็นการจับเวลาสัก30วิต่อข้างนะครับก็จะเป็นแบบนี้ กระโดด basic ไป แล้วเราเล่นข้างขวาข้างเดียวก่อนก็คือกระโดดแตะกระโดดกลับ กระโดดแตะกระโดดกลับ กระดกแตะกระดกกลับแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำทั้งสองข้างเลยนะครับ หมุนทั้งสองข้าง กระดกแตะกระดกกลับ กระดกแตะกระดกกลับ สมมุติว่าเราหมุนเชือกฝั่งขวาเนี่ย พร้อมกับเล่นท่านี้ สัก15วิหรือ20วิแล้วเราก็มาหมุนฝั่งซ้าย เหมือนกันครับจำนวนวิเท่ากันก็คือ15หรือ20วิเหมือนกันพอครบแล้วเนี่ยเราเล่นข้างขวาไปแล้วดังนั้นเรามาเล่นข้างซ้าย ผมจะเล่นฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะเราจะยังไม่ทำ เป็นคู่นะครับ หมุนเชือกไป พร้อมแล้วเราก็กระดกแตะกระดกกลับ กระดกแตะกระดกกลับ กระดกแตะกระดกกลับ พอครบจำนวนวิที่เรากำหนดไปแล้วเราก็เปลี่ยนข้างมาเป็นข้างซ้ายหมุนบ้างนะครับ กระดกแตะกระดกกลับ กระดกแตะกระดกกลับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ step ที่3มาถึง step ที่4นะครับ step ที่4เนี่ยก็คือการเข้ากับรอบเชือกจริงๆนะครับเข้ากับรอบเชือกจริงๆก็คือพอเรากระโดดเชือกแล้วเนี่ยเราก็ลองทำดูทีละข้าง นะครับทำดูทีละข้าง แล้วกลับ ถ้าเราทำดูทีละข้างแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่ติดมันยังกลับมา basic ได้เราก็ลองสลับอีกข้างหนึ่งเลยนั่นก็คือแบบนี้นะครับ สมมติว่าผมอยากจะลองทำข้างขวาก่อน กระดกแตะกระดกแล้วกลับเอ้ยไม่ติดงั้นเราลองดูข้างซ้ายกระดกแตะกระดกกลับ กระดกแตะกระดกกลับ กระดกแตะกระดกกลับกระดกแตะกระดกกลับกระดกแตะกระดกกลับ เห็นไหม เริ่มง่ายแล้วใช่ไหม ดูว่าง่ายนะครับดังนั้นเราต้องฝึกให้มากพอนะครับมาถึง step ที่5หรือ step สุดท้ายนะครับนั่นก็คือการเล่นแบบต่อเนื่องเลยก็คือเราก็โดด basic แล้วเราก็ อาจจะฝึกฝั่งละ2ครั้งแล้วก็กลับมา basic แล้วก็เล่นท่าอื่นร่วมกันด้วยนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับคือ step ที่5เนี่ยจริงๆแล้วก็คือมันคือได้ตั้งแต่ที่4แล้วแหละ5เนี่ยก็คือเป็นการผสมผสานระหว่างอาจจะเป็น boxer step เป็น high knee แล้วก็เป็น heel toe heel นั่นเองนะครับ คือแบบนี้สมมติว่า เราได้แล้วเรา ก็กระโดด basic ไปคราวนี้เราอยากเล่นท่ากระโดด ตกกลับ ฮึบ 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 ฮึบฮึบฮึบไขว้ อะไรประมาณนี้นะครับก็คือเป็น step สุดท้ายแค่เราต้องฝึก step ที่1ถึง step ที่4เนี่ย ฝึกให้ร่างกายเราชินฝึกให้กล้ามเนื้อเราจำฝึกให้มือเราประสานงานกับเท้าเราให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับคลิปการสอนท่า heel toe heel หรือว่า ส้นแตะปลายแตะส้นแตะก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์คนละ1 Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปหลังจากนี้คนไหนที่กำลังฝึกอยู่ฝึกได้ไม่ได้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ครูไก่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย